ออกแสบออกร้อนไปทั้งตัวแล้วก็ตามแก้มและคอเนี่ยค่บบวมโดยเฉพาะแก้มข้างซ้ายก็ตกใจว่าเราเป็นอะไรก็ไปพบคุณหมอก่อนรั้งแรกคุณหมอก็ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะเราจะเป็นทอมซินหรือเราจะเป็นการอักเสบเนื่องจากการอดนอนและการผมทํางานหรือเปล่าก็ปรากฏว่าเกิดปัญหาคือเป็นต่อมน,น้าลายอักเสบค่ะก้อนข้างซ้ายที่บวมนะเท่าก้อนไข่ไก่พบก้อนซิดความกว้างประมาณ3.5เซนและก็มาึ้่ข้างขวาความกว้าง1.5เซนค่ะ สวัสดีค่ะประพัฒสอนคณะธรรมจารีนะคะต้อยค่ะตอนนี้ก็อายุ60แล้วนะคะก็พยายามดูแลสุขภาพนีให้แข็งแรงครั้งหนึ่งที่เคยมีปัญหาสุขภาพก็คืออยู่ๆก็เกิดมีปัญหาตัวร้อนออกแสบออกร้อนไปทั้งตัวแล้วก็ตามแก้มแลัคคอเนี่ยขับบวมโดยเฉพาะแก้มข้างซ้ายก็ตกใจว่าเราเป็นอะไร ก็ไปพบคุณหมอก่อนั้งแรกคุณหมอก็ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะเราจะเป็นทอมซินหรือเราจะเป็นการอักเสบเนื่องจากการอดนอนและการผมทํางานหรือเปล่าคุณหมอก็ให้ยาแก้อักเสบประทานได้อีกสองอาทิตย์ก็ไม่ดีขึ้นจึงแนะนําให้ไปพบคุณหมอเฉพาะทางหมอเฉพาะทางก็ให้ยาประทานสองอาทิตย์ก็ที่บวมก็ไม่ดีขึ้นแต่ยิ่งอักเสบแล้วก็ออกแสบอกนอนจะนอนไม่ได้นอนตะแคงข้างนี้ก็ไม่ได้คุณหมอจึงตัดสินใจให้ไปทำาอตราซาวแล้วก็ปรากฏว่า เกิดปัญหาคือเป็นต่อมน้ำลายอักเสบค่ะก้อนข้างซ้ายที่บวมนะเท่าก้อนเห่ดไก่พบก้อนซิสความกว้างประมาณ3.5เซนและก็มาขึ้นข้างขวาความกว้าง1.5เซนค่ะเราก็ตกใจคุณหมอก็ตกใจเพราะว่าเป็นก้อนซิสที่ใหญ่มากแล้วกันคนเราที่มีภาวะต่อมน้ำลายอักเสบเนี่ยการรักษาไม่ใช่เรื่องง่ายการจะให้หายขาดบางคนลุกลามมากจนกระทั่งต้องผ่าตัดต้องใช้เงินประมาณร่วมแสนกว่าถึงสองแสน เป็นอะไรที่คุณหมอก็ก็กังวลน,นะคะเพราะว่าไม่ไม่ใช่เรื่องดีที่จะผ่าตัดคุณหมอก็ให้ยามาทานทานครั้งแรกเราเกิดอาการแพ้ยาคุณหมอก็ต้องเปลี่ยนยาให้อีกก็ทานไปได้อยู่หนึ่งเดือนค่ะมันก็ยุบลงมาครึ่งหนึ่งแต่คุณหมอก็ไม่อยากให้เราทานยามากก็ให้เว้นช่วงพอเว้นช่วงมันก็เกิดการบวมขึ้นมาอีกก็ไปทานยาอีกครั้งหนึง่งตอนนั้นพบคุณหมอนะคะสามหมอสามคลินิกแล้วก็ที่โรงพยาบาลเอกชนด้วยค่ะ ก็ทานยาต่อเนื่องแล้วก็ให้เว้นระยะเพื่อไม่ให้เราเกิดการดื้อยาหรือเกิดการแพ้ยาเพราะเป็นคนที่แพ้ง่ายเป็นคนจะไม่ค่อยได้เคยทานยาอะไรเลยเพราะดูแลสุขภาพรักษามาอ,อยู่ประมาณ8เดือนจนกระทั่งเพื่อนนะ่ยมาแนะนํารู้จักพอริปินเราก็คิดว่านี่น่าจะเป็นทางเลือกของเรานะคะก็ตัดสินใจเลยคะ่ะทานพอริปินอีกสสูตรทานไปอาทิตย์แรกอาการปวดแสบปวดร้อรอบลําคอเนะะี่ยค่ะเริ่มดีขึ้น แต่ก้อนบวมเท่าก้อนไข่ไก่ก็เริ่มยุบลงแต่ยังมีอยู่พอทานไปได้อยู่ประมาณหนึ่งเดือนเราเริ่มนอนได้ก้อนตรงนี้ไม่เจ็บคำดูแล้วก็เริ่มนิ่มเริ่มเล็กลงไปพบคุณหมอเฉพาะทางคุณหมอก็แฮปปี้ขึ้นค่ะที่เราดีขึ้นและไม่มีการบวมแล้วทานโปรตีนมาอยู่3เดือนโดยทานครบนะคะสีสูตรเลย อาการก้อนที่บวมเท่าไข่ไก่ตรงนี้ยุบหายไปหมดเลยค่ะเหลือแต่ไตเล็กๆคุณหมอก็ดีใจมากเลยที่เราหายแล้วก็ไม่มีการอักเสบเราก็ไม่ต้องทานายาแล้วไม่มีผลข้างเคียงใดๆเลยทุกวันนี้ก็ไม่มีปัญหาตรงนี้อีกแต่เราก็ยังทานโปิตินต่อเรื่องนะคะ ทานเพื่อให้ดูแลตัวเองสุขภาพแข็งแรงอายุ60ต้องแข็งแรงค่ะต้องอยู่แบบผู้สูงอายุที่ไม่มีโรคประจําตัวอยากไปไหนไปได้อยากทานอะไรทานได้อยากเที่ยวตรงไหนัะลูกหลานเราไปได้หมดค่ะได้พบชีวิตใหม่ได้คุณนนภาพชีวิตที่ดีขึ้นเพราะพอริตินนี่แหละค่ะขอบคุณค่ะ